สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ วันนี้มีคุณแม่หลายท่านถามมาเรื่องเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมนะคะ เดี๋ยวหมอจะอธิบายเป็นคำพูดง่ายๆ แล้วก็จะเขียนให้ดูด้วยนะคะ เผื่อมีคุณแม่ท่านไหนยังไม่เข้าใจ อันนี้นะคะ การตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมนะคะ จริงๆแล้วอ่ะก็พูดง่ายๆ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คัดกรองดาว ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองกับการตรวจวินิจฉัยค่ะอ่าต้องบอกว่าการตรวจดาวสิอ่าตรวจดาวมีอะไรบ้าง ตรวจดาว ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองกับการตรวจวินิจฉัยนะคะ การตรวจคัดกรองเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสองแบบเช่นกัน ก็คือการตรวจสารเคมีในเลือดของแม่นะคะ แล้วก็เป็นการตรวจโครโมโซมในเลือด การตรวจสารเคมีในเลือดเนี่ยมีอะไรบ้าง ตรวจสารเคมีในเลือดเนี่ยมันจะเรียกว่า คิว ยู Quadruplet Test Quadruplet Quad ก็คือสี่ ก็คือเหมือนตรวจสารทั้งหมดสี่ตัวค่ะ สมมุติว่าเป็นสาร A B C D แล้วกันเนาะ สารสี่ตัวที่อยู่ในเลือดแม่ค่ะ เขาเคยมีการทำการวิจัยออกมาว่า สมมติว่าสาร A มันขึ้น ขึ้น ขึ้น C ขึ้น และ D ลงเนี่ย อันเนี้ยก็น่าจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดดาวน์ซินโดรมโดรมอืมแต่ว่าตัวเนี้ยนะคะ หรือการตรวจสารเคมีในเลือดทั่วๆไปอ่ะ มันจะยืนยันผลได้แค่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาตรวจออกมาแล้วบอกว่าความเสี่ยงต่ำ จะมีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นดาว แต่ตรวจไม่เจอ อืม อันนี้พูดง่ายๆเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ทีนี้การตรวจโครโมโซมคืออะไร การตรวจโครโมโซมเนี่ย ก็ ก็คล้ายๆกับใคร คือก็คล้ายๆกับการเจาะน้ำคร่ำเลยแหละ ก็คือเหมือนเป็นการตรวจโครโมโซม แต่ว่าจะไม่เหมือนกับการเจาะน้ำคร่ำ ตรวจโครโมโซมเนี่ย คือจะเรียกภาษาอังกฤษที่รู้กันทั่วไปว่า นิฟ นิฟ ย่อมาจากอะไรนะคะ นิฟ ก็คือเกี่ยวกับว่า non invasive นะ ก็คือเหมือนไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลกับทารกในครรภ์นะที่การตรวจ นิฟ เนี่ยมีหลายยี่ห้อนะคะ ยี่ ยี่ห้อที่ เอ่อ เดี๋ยวไม่ยกตัวอย่างยี่ห้อแล้วกัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า เพราะหมอไม่ได้อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวกลายเป็นว่านำเสนอให้บริษัท มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ยี่ห้อในประเทศไทย ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นแปดพัน บาท ที่รู้มานะคะ ที่รู้มา แล้วแต่ยี่ห้อว่าอะไร การตรวจนิฟเนี่ยข้อดีคืออะไร การตรวจนิฟเนี่ยข้อดีก็คือเป็นการตรวจเอาโครโมโซมของทารกที่ลอยอยู่ในเลือดแม่ค่ะ ไปตรวจดูว่ามีความผิดปกติของโครโมโซมหรือเปล่า โอ๊ยตายแล้ววันนี้ผมฟูนิดนึง อืมทีเนี้ยทุกแทบเกือบจะทุกยี่ห้อนะคะ ค่าตรวจเนี่ยก็คือมันมันค่อนข้างมีราคาเนาะมันก็จะแพงกว่าการตรวจสารเคมีในเลือด เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีการทำการตลาดเรื่องการรับประกัน เรียกได้ว่าแทบทุกยี่ห้ออ่ะมันจะมีการรับประกันว่าสมมติว่า ต้องบอกก่อนว่าการตรวจคัดกรอง พอขึ้นชื่อว่าการตรวจคัดกรองเนี่ยเขาก็จะรายงานผลได้แค่ว่ามีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ารายงานผลออกมาว่าเป็น ความเสี่ยงต่ำแต่ คลอดออกมาดันเป็นดาวประมาณเนี้ยเขาก็จะมีเงินรับประกัน บางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะรับประกันให้หนึ่งล้าน ห้าพันหนึ่งล้านห้าแสนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเกือบจะทุกยี่ห้อก็จะรับประกันสองล้าน หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าสมมุติว่าตรวจ ว่าตรวจออกมาผลตรวจว่าความเสี่ยงต่ำแต่คลอดออกมาน้องเป็นดาว แม่พ่อกับแม่ที่ที่ที่ตรวจก็จะต้องเลี้ยงน้องที่เป็นดาวใช่ไหมคะ ก็จะ ต้องเสียเงินตรงนี้เขาก็เลยแบบชดเชยให้ที่เขาอ่านผลพลาด แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าแม่ตรวจตอนสิบสัปดาห์ แล้วเกิด ยี่สิบสี่ สัปดาห์ เกิดตรวจเจอความผิดปกติด้านโครงสร้างของทารกในครรภ์เนี่ย เช่นน้องมีหัวใจรั่วทั้งห้องบนห้องล่าง แล้วก็นำไปสู่การตรวจวินิจฉัยก็คือการเจาะน้ำคร่ำแล้วปรากฏว่าอ้าวไอ้ที่ตรวจคัดกรองไปตอนสิบสัปดาห์ มาตอนนี้พอเจาะน้ำคร่ำไปแล้วผลออกมาเป็นดาว พ่อกับแม่และพ่อกับแม่ตัดสินใจที่จะยุติการตั้งครรภ์อันเนี้ยเขาก็คือจะจ่ายไม่ถึงสองล้านก็จะจ่ายแค่แบบแสนสองแสนก็แล้วแต่ตกลงของบริษัทอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่ตรวจนิฟอ่ะจะต้องรู้ไว้แล้วก็ถามให้ละเอียด ทีเนี้ยข้อดีของการตรวจนิฟคืออะไรนิฟเนี่ย เอ็น ไอ พี ที นะคะ ข้อดีของมันก็คือว่า อันนี้นะเดี๋ยวจะเขียนให้เข้าใจง่ายๆ พัดลม อืม นิฟนะ นี่เขาก็จะอ่านผลออกมาว่า แม่นี่มีความเสี่ยงสูงหรือ ความเสี่ยงต่ำ ถ้าความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็จบไป ผลเนี่ยมันก็จะยืนยันได้มากกว่าตัวสารเคมีในเลือดสารเคมีในเลือดจะมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะคะ แต่นิฟเนี่ยมันก็จะมาประมาณ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ผลยืนยันค่อนข้างสูง หมายความว่าถ้าตรวจออกมาแล้วอ่านว่าความเสี่ยงต่ำอ่ะจะมีแค่แบบเนี่ยเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นอ่ะที่ที่เป็นดาวอ่ะนะ และทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาอ่านผลออกมาว่าความเสี่ยงสูงแล้วทำไงต่อ พอความเสี่ยงสูงไอเนี้ยมันเป็นการตรวจคัดกรองใช่ไหมก็จะต้องนำไปสู่การตรวจวินิจฉัยต่อ วินิจฉัย วินิจฉัย การตรวจวินิจฉัยเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ได้แก่การตรวจ ซี วี เอส หรือการเจาะเนื้อรกนะคะ ถ้าเกิดว่าอายุครรภ์น้อยๆ แล้วก็การตรวจน้ำคร่ำ การเจาะน้ำคร่ำนะคะ อายุครรภ์ประมาณแบบ สิบแปด สัปดาห์อะไรประมาณนั้น แล้วก็การตรวจคอโด หรือว่าการตรวจหลอดเลือดสายสะดือของทารก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุครรภ์ที่ไปเลยนะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวนิฟเนี่ยอ่านออกมาว่าความเสี่ยงสูง เขาก็จะจ่ายค่าการตรวจวินิจฉัยให้ด้วย แต่ละบริษัทไม่เท่ากัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะจ่ายให้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาท ก็คือสมมุติว่าแม่ไปเสียเงินตรวจเจาะน้ำคร่ำอ่ะ สองหมื่น บาทเนี้ยเขาก็แม่ก็จะไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย ก็จะเบิกได้หมดเลยเนาะก็เอาบิลไปเบิกที่บริษัทเขา อืมเนี่ยเป็นข้อดีแต่ว่าจะไม่เขาจะไม่บริษัททุกบริษัทอาจจะไม่จ่ายเกี่ยวกับ การยุติการตั้งครรภ์ให้ อันนี้เป็นข้อดีของการตรวจ เอ็น ไอ พี ที หรือ นิป นะคะที่ต้องรู้ นอกจากนี้การตรวจคัดกรองอ่ะมันก็จะมีการตรวจแบบอื่นๆอีกด้วย เช่น การวัดความหนาของหลังคอเด็กนะคะ การวัด หลอดเลือดที่บริเวณในในในช่องท้องของเด็กนะคะ แล้วก็การตรวจดูว่าเด็กมีภาวะหัวใจรั่วหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของการตรวจคัดกรองนะคะ มาถึงการตรวจวินิจฉัย การตรวจวินิจฉัยคืออะไร ก็คือขึ้นชื่อว่าการตรวจวินิจฉัยก็คือ definite แหละขั้นสุดท้ายแหละ ต้องอันนี้แหละที่ฟันธงว่าเป็น การตรวจวินิจฉัยก็อย่างที่บอกไป ก็จะมีทั้งหมดสามอย่าง อันแรกก็คือการเจาะเนื้อรกหรือ ซี วี เอส นะคะ เจาะเนื้อรก จะทำที่อายุครรภ์ประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์นะคะ ง่ายๆก็คือ สิบถึงสิบถึงสิบสี่นะประมาณคร่าวๆ แล้วก็การเจาะน้ำคร่ำนะคะที่นิยมที่สุดก็คือการเจาะน้ำคร่ำแล้วก็การเจาะเลือดสายสะดือ สายสะดือ ทารก การเจาะน้ำคร่ำเนี่ย มีความเสี่ยงอะไร มีความเสี่ยงแท้งได้นะคะ แต่ไม่เยอะนะ ก็เสี่ยงแท้งได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าในพันน่ะ แม่พันหนึ่งเจาะน้ำคร่ำก็แท้งไปห้าคนประมาณนี้ เท่าเท่าที่เจาะมายังไม่เคยเจอว่ามีแท้งเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะถ้าเกิดว่ามีแท้งไปก็จะแท้งไปเองจากการที่เหมือนเขา ยุติการตั้งครรภ์เป็นดาวอะไรเงี้ยก็ยุติการตั้งครรภ์ไป อืม ทีนี้จะการเกี่ยวกับการตรวจโครโมโซมเนี่ยมันคือยังไงนะ เดี๋ยวจะ ภาพดูภาพรวมง่ายๆ โครโมโซมเนี่ยคืออะไร โครโมโซม อันนี้ก็คือหมอมีอาจารย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ